เรื่องเลขาสมชเนี่ย สมชก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ สภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยก็มีภาระหน้าที่ นะในการเป็น สถานที่ที่รวบรวมข้อมูล นะฮะรวมทั้งแนวทางในการรักษาความมั่นคงของชาติ ในทุกๆมิตินะครับสภาความมั่นคงเนี่ยจะทำงานเรื่องนี้ นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนอกจากจะมี งานทางด้านความมั่นคงงานด้านการรวมทั้งการข่าวด้วยนะครับ นอกจากจะ หน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวพวกนี้นะครับก็จะมีศูนย์รักษาความปลอดภัยอีกที่หนึ่งที่เรียกชื่อย่อๆว่าสรพ.แล้วก็มีสมช.สภาความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็มีสำนักข่าวกรองแห่งชาติ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีสันติบาลของตำรวจ แล้วก็มีหน่วยงานด้านข่าวของกองทัพ นะครับ บกเรืออากาศกองบัญชาการ ทหารสูงสุด นะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานหลักๆที่งานเกี่ยวข้องกับงานด้านการข่าว งานทางด้านความมั่นคง สมช.นี่ก็ต้องถือว่าเป็น องค์กรที่มีความสำคัญในเรื่องของความมั่นคงเราถึงเรียกว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติและเรียก เฮดกับผู้บริหารสูงสุดของสภาความมั่นคงแห่งชาตินะฮะ ที่เป็นผู้บริหารงานก็คือเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ นะครับสภาความมั่นคงแห่งชาติก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วก็มีรัฐมนตรีท่านอื่นๆมาร่วมเป็นกรรมการแต่คนที่ทำงานโดยตรงนะฮะ day to day งานประจำวันเนี่ยก็คือเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ คนดังๆหลายๆคนที่เราเคยได้ยินชื่อเสียงเช่น ท่านประสงค์สุนทรีซึ่งตอนหลังมาเป็นนักการเมืองนี่ก็เคยเป็นเลขาสมช.คุณทวินเปลี่ยนศรี อันนี้ก็เป็น คนคนหนึ่งที่เคยมาเป็นเลขาสมช.แล้วก็มีทหารมีตำรวจอีกหลายคนเคยไปเป็นเลขาสมช.ในหลายๆยุคหลายๆสมัยที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็จะเป็น คนที่ดำรงตำแหน่ง บางคนก็ขึ้นมาจาก ในสำนักงาน สมช.เองโดยตรงเช่นคุณทวินเปลี่ยนศรีอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาตามสายงานตั้งแต่เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยแล้วก็ค่อยๆขึ้นมา จนกระทั่งมาดำรงตำแหน่งสูงสุด แล้วสุดท้ายตอนหลังก็ มาถูกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีปลดออกนะครับและก็เอา คนอื่นเข้ามาเป็นแทน สุดท้ายคุณทวินก็เลย ดำเนินการ เรียกร้องความเป็นธรรม จนกระทั่ง ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าสิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์ทำไม่ถูกต้องนะครับก็มีความผิดอะไรต่ออะไรกันไป จนกระทั่งทำให้ เป็นเหตุที่มาของก่อนที่จะมีเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อปี 57 ส่วนหนึ่งนะครับอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเอาไว้ก่อน แต่คราวนี้เลขาสมช.เนี่ย ก็ว่างเว้นมานะครับ ตามปกติถ้าไม่มีอะไรเนี่ยคนที่เป็นรองเลขาสมช.นะถ้ามีคุณสมบัติที่เหมาะสม มีความรู้ความสามารถ ก็จะได้รับการพิจารณาให้ขึ้นมาเป็นเลขาสมช.แต่ปรากฏว่าคราวนี้เนี่ย นะครับ ไม่ใช่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ขณะที่กำลังมีการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งผบ.ตร.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันอยู่ นะฮะอย่างอึกทึกคึกโครมเนี่ย ก็มีความพยายามที่จะบริหารจัดการ ให้ นายตำรวจนะครับ ที่ไม่ได้เป็นผบ.ตร.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย มีที่มีทาง มีที่ยืน นะครับแทนที่จะเป็นรองอยู่ตลอดไปเนี่ยให้มีโอกาสขยับขยาย ไป มียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงกว่าการเป็นรองผบ.ตร.นะฮะมีภาระหน้าที่การงาน ที่ทางผู้ที่จะโยกย้ายก็บอกว่ามีความเหมาะสมกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับปรากฏว่า ชื่อของพลตำรวจเอกรอย นะฮะพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์นะครับ ก็เป็นชื่อที่ บอกว่าน่าจะมาเป็นเลขาธิการสมช.มาตลอด นะครับเพราะ คงไม่ได้เป็นผบ.ตร.แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นชื่อนี้ก็ลอยมาเรื่อยๆที่จะไปเป็นเลขาสมช.นะครับ ขณะเดียวกัน อีกชื่อหนึ่งนะฮะเป็นเจ้าที่เป็นตำรวจเหมือนกัน นะครับก็มีชื่อจะไปเป็นเลขาปปส.ซึ่งตอนนี้ไปแล้วนะครับครม.แต่งตั้งเรียบร้อยไปแล้ว อาจจะอยู่ในช่วงของการ กระบวนการทาง เอกสารทางให้มันถูกต้องทั้งหมดก่อน ตอนนี้ก็เลยเป็นรักษาการ เลขาปปส.ด้วยปราบปรามยาเสพติดเนี่ยนะครับก็ได้รับมอบหมายแต่งตั้งไปแล้วนะครับอีกคนหนึ่งคือพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ น่าจะเห็นได้ว่า ในการแต่งตั้งผบ.ตร.เนี่ยนะครับการที่ต้องโยก พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเนี่ยไปอยู่ที่ปปส.ก็เพราะว่า ในแวดวงตำรวจเขาพยายามจะดัน ในตำรวจอีกคนหนึ่งขึ้นมาแทน ท่านพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเพื่อเตรียมตัวที่จะ ภาษาในแวดวงโยกย้ายตำรวจก็บอกว่าสไลด์ขึ้น สมมติว่าท่านภานุรัตน์ออกไปก็อาจจะขึ้นมาเป็นผู้ช่วยและหลังจากนั้นก็ขึ้นไปเป็นรอง เตรียมที่จะเป็นผบ.ตร.ต่อไปในอนาคตคือเป็นรองผบ.ตร.ก่อน นะครับก็เลยต้องเอาท่านภานุรัตน์หลักบุญออกไปอยู่ปปส.ซะ นะครับเพื่อจะให้คนที่ในแวดวงตำรวจ ผู้มีอำนาจเนี่ยเป็นใครก็ตามเนี่ยดัน คนของตัวเองขึ้นมาเป็น ผบ.ตร.ต่อไปในอนาคต แต่สำหรับคนที่ ไม่มีโอกาสเป็นผบ.ตร.แล้วในกรณี พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์เนี่ย ก็เลยมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาตลอดว่า จะได้รับการพิจารณาให้ไปเป็นเลขาสมช.เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่า ทำไม จึงเอา ตำรวจเนี่ยไปเป็น เลขาปปส.ก็ดีหรือไปเป็นเลขาสมช.ก็ดี เท่ากับว่าเป็นการแก้ปัญหาภายในของตำรวจ แต่ เอาคนไปกินตำแหน่งไปมีหน้าที่ นะครับ ไปขัดขวางทำให้คนที่เขาทำงานปกติในหน่วยงานนั้นๆเขาไม่มีโอกาสขึ้นมานะครับที่จะเป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์กรของหน่วยงาน ในกรณีของสมช.นี่ก็เช่นเดียวกันนะฮะคนที่เขาทำงานไต่เต้าตั้งแต่ข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ย ทุกคนก็หวังว่าจะเติบโตไป เป็นผู้บริหารนะครับ สูงสุดขององค์กร ไปสูงสุดไม่ได้ก็รองลงมาหน่อยก็แล้วแต่ความเหมาะสม ในสถานที่ทำงานนั้นนะ แต่ปรากฏว่าหลายครั้งหลายหนในบ้านเมืองของเราไม่ใช่เฉพาะครั้งนี้นะครับ เราก็จะพยายามที่จะมีการผลักดัน คนนอกเข้าไปมีตำแหน่งแห่งหนแทนคนที่เขาอยู่ข้างในหน่วยงานนั้นนะ ขณะนี้กำลังจะเกิดขึ้นอีก นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินบอกว่า เรื่องจะเข้าครม.ประมาณวันที่ 14 พฤศจิกายนนับจากนี้เป็นต้นไป วันอังคารที่ 14 พฤศจิกายนก็จะรู้ว่าใครจะเป็นเลขาธิการ สมช.นะครับตอนนี้ให้อดใจรอไปก่อน ท่านก็บอกว่าขณะนี้สมช.ก็ทำงานได้ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ คงจะคนละประเด็นกันว่าสมช.ทำงานได้ไหมหรือไม่ในขณะนี้ ก่อนที่จะถึงวันที่ 14 นะครับประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า ทำไมไม่ให้คนในหน่วยงานเขาได้มีโอกาสเติบโตขึ้นมาเป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์กร ทำไมท่านแก้ปัญหาในอีกหน่วยงานหนึ่งคือแก้ปัญหาของตำรวจ นะครับที่ไม่มีตำแหน่งแห่งหนเนี่ยให้ไปมีตำแหน่งแห่งหน แล้วก็ไป กีดกันคนที่เขาควรจะได้ขึ้น นะครับไปขวางคนที่เขาควรจะได้ขึ้นในหน่วยงานนั้นๆคือที่สมช.อันนี้ก็เป็นคำถามที่ผู้คนในสังคมก็ตั้งคำถามกันเยอะนะครับเพราะอย่างไรก็ตามคนก็มีความรู้สึกว่า คนในหน่วยงานนั้นๆเนี่ยซึ่งเขามีประสบการณ์มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ งานทางด้านความมั่นคงมาอย่างแน่นอนกว่าจะเติบโตขึ้นมาเป็น รอง เลขาสมช.แล้วก็รอว่าจะได้เป็นเลขาสมช.เนี่ย เขาต้องมีความรู้แน่นอนนะครับ มีความสามารถแน่นอนเหตุผลคนใดจึงไม่ให้เขาขึ้นมาทำไมจึงเอา ตำรวจ อาวุโส ซึ่งไม่มีโอกาสเป็นผบ.ตร.แล้วเนี่ยมานั่งแทน นะครับผมเองก็ไม่ได้รู้จักมักคุ้นกับใครในสมช.ทั้งสิ้นและก็ไม่ได้รู้จักมักคุ้นกับตำรวจท่านใดอันนี้ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าให้ความคิดความเห็นไปตามเนื้อผ้าว่า ทางที่ถูกที่ควรที่เหมาะสมมันควรจะเป็นอย่างไร นะครับเพราะถ้าเรามีการข้ามห้วยกันไปมาเรื่อยๆโดยไม่มีเหตุผลเพียงพอเนี่ย นะขวัญกำลังใจของคนที่ทำงานหน่วยงานหลักนั้นที่เขาควรจะได้เติบโตขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาในการทำงาน เมื่อเป็นปัญหาในการทำงานผลของงานเนี่ย มันก็คงได้ไม่เต็มร้อยอยู่แล้ว นะครับผลสัมฤทธิ์ของงาน ซึ่งรัฐบาลก็คงจะต้องวาดหวัง ว่างานของทุกๆหน่วยงานเนี่ยควรจะมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีออกมา มันก็คงไม่มีผลสัมฤทธิ์ที่ดี อย่างที่รัฐบาลคาดหวังได้ นะครับอันนี้ก็ เป็นประเด็นที่อยากจะฝากให้รัฐบาลช่วยพิจารณาให้รอบคอบด้วย นะครับในเรื่องของสมช.นะครับ